cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งาน E S P แปดสองหกหก PS2 PS3 Adapter Controller to Serial บอร์ดแปลงข้อมูลปุ่มกดจาก Joy PS2 PS3 ให้เป็นตัวอักษรสำหรับควบคุม Arduino แบบ UART นะฮะอ่าจริงตัวนี้มันเหมาะสำหรับการใช้กับตัว Arduino นะเขา fix มาให้ใช้กับพวก Arduino แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถใช้งานกับตัว E S P แปดสองหกหก ได้เนาะเพราะว่าตัว Serial ที่ใช้มันใกล้เคียงกันแต่ว่ารุ่นนี้จะใช้กับ E S P สามสิบสอง ไม่ได้นะเพราะว่าตัว E S P สามสิบสอง เขาไม่มีตัวซอฟต์แวร์ซีรีส์ Serial มาเนาะก็เลยใช้ได้งานได้แค่กับตัว Arduino กับตัว E S P แปดสองหกหก เท่านั้นนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าเนาะเริ่มต้นนะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี ขึ้นมาเมื่อทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี ขึ้นมาแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการกดคลิกเข้าไปยังลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ผู้ใช้งานจะพบหน้าบทความสอนใช้งาน E S P แปดสองหกหก PS2 PS3 Adapter Controller to Serial บอร์ดแปลงข้อมูลปุ่มกดจาก Joy PS2 PS3 ให้เป็นตัวอักษรสำหรับควบคุม Arduino แบบ UART ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยผู้ใช้งานจะพบกับขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรโดยละเอียด ถ้าผู้ใช้งานดูภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอไม่ทัน ผู้ใช้งานสามารถย้อนกลับเข้ามาดูได้ในหน้าบทความนี้ได้เลยนะครับ ต่อมานะฮะให้ผู้ใช้งานทำการเลื่อนหน้าบทความลงด้านล่างเล็กน้อยจนถึงข้อที่สาม ผู้ใช้งานจะพบกับโค้ดตัวอย่างอยู่หนึ่งตัว ให้ผู้ใช้งานทำการ Copy โค้ดตัวอย่างนี้ทั้งหมดนะครับไปวางไว้ในโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นที่ใช้ง่ายๆ เอาพูดง่ายๆคือมันเป็นรุ่นที่ใช้ง่ายแต่ใช้กับพวกซอฟต์แวร์ Serial อะไรพวกนี้เนาะซอฟต์แวร์ Serial ตัวนี้เราไม่ต้องหามาติดตั้งเองเขาจะมาพร้อมกับโปรแกรม Arduino อยู่แล้วนะครับแค่จะมีบางอุปกรณ์ที่ต้องหาซอฟต์แวร์ Serial ตัวนี้มาเพิ่มเติมอาทิเช่นพวก servo ที่เอาไว้ใช้กับ E S P สามสิบสอง อันนั้นน่ะจะต้องหาซอฟต์แวร์ Serial มาใช้เพิ่มเติม ซึ่งถามว่าของเรามีให้ไหมใช่ของเรามีให้แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงนะฮะไปหากันเองมันเป็นบทความ servo ของ E S P สามสิบสอง เรามีซอฟต์แวร์ Serial สำหรับตัว E S P สามสิบสอง อยู่ แค่ว่ากับโค้ดตัวนี้โค้ดที่ใช้กับโจจอยเนี่ยเราไม่สามารถใช้ซอฟต์แวร์ Serial ตัวนั้นได้เพราะมันคนละตัวกัน เราก็เลยไม่ได้ทำให้เนาะสำหรับตัว E S P สามสิบสอง นะเราก็เลยทำได้แค่ Arduino กับ E S P แปดสองหก เท่านั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวมาต่อกัน เมื่อกี้ถึงไหนนะ ถึงตรงที่เอาโค้ดมาวางตรงนี้เสร็จแล้วนะ ต่อมานะฮะ ให้ผู้ใช้งานทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะ จากนั้นเลือกมาที่เมนู Port และทำการเลือก Serial Port ที่เชื่อมต่ออยู่กับบอร์ด จากนั้นทำการเลือกประเภทของบอร์ดที่ใช้งาน ในที่นี้ทางเราใช้เป็นบอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก นะฮะ เราเลือกเป็น Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี หนึ่งสอง อี Module จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานทำการอัปโหลดเข้าลงบอร์ด โดยเข้าไปที่แถบเมนู Sketch ด้านบนแล้วเลือกมาที่เมนูอัปโหลด หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปลูกศรที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะจะเป็นเมนูการอัปโหลดเช่นเดียวกัน เมื่อทำการกดเข้ามาที่เมนูอัปโหลดแล้วจะเห็นได้ว่าโปรแกรมจะแสดงหน้าต่างการบันทึกโค้ดขึ้นมา หากผู้ใช้งานไม่ต้องการที่จะบันทึกโค้ด ก็ให้ทำการกดไปที่ปุ่มกากบาทด้านบนหรือว่าปุ่ม cancel ด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นรอโปรแกรมอัปโหลดเข้าลงบอร์ดสักครู่ เมื่อโปรแกรมทำการอัปโหลดเข้าลงบอร์ดเสร็จ จะมีข้อความ Done Uploading ปรากฏขึ้นมาที่ด้านล่างของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้ผู้ใช้งานทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมา โดยเข้าไปที่แถบเมนู Tool ด้านบนนะฮะจากนั้นเลือกมาที่เมนู Serial Monitor นะครับ หรือว่าจะกดคลิกไปที่ไอคอนรูปแว่นขยายอยู่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เมื่อทำการเปิดหน้าจอ Serial Monitor ขึ้นมาแล้ว ให้ผู้ใช้งานทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลให้เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ ซึ่งเมื่อทำการเปลี่ยนค่าการอ่านข้อมูลแล้วในหน้าจอ Serial Monitor จะยังไม่มีข้อความใดๆปรากฏขึ้นมานะ ให้ผู้ใช้งานนะฮะลองกดไปที่ปุ่มใดก็ได้ตอนนี้ยกเว้นแค่ปุ่ม Start ปุ่มเดียวนะ ปุ่มอะไรก็ได้ยกเว้นปุ่ม Start นะฮะ เมื่อกดลงไปแล้วจะเห็นได้ว่าจะมีพวกตัวอักษรอะไรเงี้ยขึ้นมา ตัวนี้นะฮะจะเป็นการแปลงเขาจะแปลงข้อมูลมาจากตัว ปุ่มกดไง กดลงไป นี้ อันนี้นะฮะคือตัว Serial นะซอฟต์แวร์ Serial ที่เขาแปลงข้อมูลปุ่มกดมาให้เราแล้วนะสำหรับตัว Analog Analog นะเห็นได้ว่าตอนแรกที่เราขยับเขาจะยังไม่สามารถทำอะไรได้ เราจะต้องกดลงไปก่อนหนึ่งครั้ง เมื่อกดลงไปแล้วจะเห็นได้ว่าจะมีข้อความวิ่งอยู่แบบนี้ อันนี้คือถ้าปล่อยไว้เฉยเลยจะเป็นโค้ดหนึ่งสองสามนะพิซซ่าหนึ่งสองสามเราลองขยับไปฮะเดี๋ยวผมจะขยับก้านมาทางซ้ายนะ เห็นได้ว่าตัวโค้ดเขาจะเปลี่ยนไปแต่เนี้ยเราก็สามารถเอาโค้ดของเขาอะไปใช้ได้ นะฮะ วิธีการหยุดหยุดยังไงกดลงไปอีกหนึ่งครั้งแล้วกดที่ก้านอนาล็อกหนึ่งครั้งปึ๊บเขาก็จะหยุดลงแบบนี้ โอเค ต่อมาปุ่ม start ปุ่ม start ตัวนี้ถ้ากดลงไปจะมีเสียง buzzer ขึ้นมาเนื่องจากว่าเรากำหนดคำสั่งในโค้ดแล้วนะเดี๋ยวทำการกดลงไป ปุ่ม H ปุ่ม Start เรากำหนดไว้ในโค้ดแล้วนะตรงนี้ เมื่อทำการกดลงไปจะเกิดอะไรขึ้นให้พิมพ์ข้อความ buzzer กำลังทำงาน กดปุ่มอื่นเพื่อหยุดการทำงานแล้วสั่งให้ buzzer ทำงาน ถ้ากดปุ่มอื่นข้อความจะหายไปแล้ว buzzer หยุดทำงานนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความที่เราได้กำหนดไว้ในคำสั่ง ในส่วนของโค้ด อันนี้เป็นโค้ดเบื้องต้นเฉยๆเนาะ แล้วกำหนดค่า char นะ ch ถ้า ch หรือ char เนี่ยมีเท่ากับ h มีค่าเท่ากับ h ก็คืออยู่ที่ปุ่ม start ถ้าเราอ่าถ้าเรากดลงไปปั๊บเนี่ยเขาจะพิมพ์ข้อความอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมานะถามว่าตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไหมใช่เราสามารถเปลี่ยนได้ เดี๋ยวจะลองเป็นปุ่มไหนดี เอาปุ่มสี่เหลี่ยมก็ได้เป็นตัว K นะอ่าเป็นตัว K เป็นตัว K ปุ๊บอ่าเปลี่ยนเป็นตัว K นะแล้วก็ทำการอัปโหลดลงไปใหม่อ่ะทีนี้ลองกดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยมอีกครั้งนึงเห็นได้ว่า buzzer ทำงานแล้วก็มีข้อความเข้ามากลับกันเมื่อกี้มันยังเป็นปุ่ม start อันนี้เราเปลี่ยนจากปุ่ม start แล้วนะลองกดลงไป มันก็จะเป็นการพิมพ์ข้อความปกติ ครั้งนี้ทุกปุ่มจะมีตัวอักษรยกเว้นปุ่มเดียว ปุ่มตรงนี้ปุ่ม analog กดลงไปจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผู้ใช้งานสามารถนำปุ่มพวกนี้ไปประยุกต์การใช้งานได้ตามที่ผู้ใช้งานต้องการ ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเป็นแค่ค่าเดียวอาจจะใส่เป็นทุกปุ่มเลยก็ได้ แต่ว่าผู้ใช้งานต้องเขียนโค้ดเองนะ เพราะทางเราจะสอนแค่พวกโค้ดเบื้องต้นนะครับนี่เป็นโค้ดเบื้องต้น เอาไปเล่นไปประยุกต์อะไรกันก็ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ